สวัสดีครับผม WillyMirage ครับ วันนี้มาพบกับระบบ Android สุดล้ำในรถ BMW X4 ครับ สามารถเล่นออนไลน์บนหน้าจอเดิมของรถได้เลยครับ เป็นลักษณะเป็น plug and play ทั้งหมดครับ มันจะสุดยอดขนาดไหนครับ เดี๋ยวตามไปชมกันเลยครับ สักครู่เดียว ครับตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่กับรถ BMW X สี่ เป็นที่เรียบร้อยครับ กับระบบ Interface Android สุดล้ำครับ ติดตั้งไปที่จอเดิมของรถครับ เป็น Plug and Play ทั้งหมดครับ สามารถใช้งานอย่าง YouTube Netflix ที วี ออนไลน์หรือ Google Maps ได้เลยครับ เดี๋ยวเราไปรับชมอย่าง YouTube กันครับ YouTube ก็จะมีคอนเทนต์ต่างๆให้รับชมมากมายครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชมสักหนึ่งครับ YouTube ครับ ภาพเต็มจอครับ ดังเบาจากพวงมาลัยได้เลยครับ โอ้สวยงามครับ ระบบ Interface Android สุดล้ำครับ ภาพคมชัดสีสดใสครับ เพลิดเพลินทุกการเดินทางครับ นอกจากนี้สามารถใช้งานอย่าง Google Maps ได้ครับ ไปยังแผนที่นำทางครับ Google Map ครับ ท่องเที่ยวทั่วไทยไม่มีหลงครับ สะดวกครับ แล้วยังมี Play Store ครับ ให้โหลดแอปต่างๆได้ด้วยครับ นี่ครับ โอ้โห สุดเจ๋งครับ ในส่วนของกล้องมองหลังครับ ยังใช้งานได้เหมือนเดิมครับ เวลาเข้าเกียร์ถอยหลังปุ๊บ ภาพตัดออโต้ครับ ภาพหมุนวงเลี้ยวตามพวงมาลัยเลยครับ นี่ครับ นี่ครับปื๊ดได้เลยครับ พอคืนเกียร์ออกมาหน้าเดิมครับ โอเคครับ ถ้าที่สนใจงานติดตั้งสุดล้ำแบบนี้ครับ ติดต่อเข้ามาที่ผมวิลลี่ครับที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หก เก้า ห้า หก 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 ห้า เก้า วันนี้ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ